ใช่ไหม
วิ่งไกลอะขอเวลาแป๊บนึงสิมันไม่เข้าที่อะ
ทำอะไรอ่ะ
จัดระเบียบ
เป็นไงลูก
พ่อฮะลูก
อ้าว มึงเป็นลูกเขาด้วยเหรอ
ผมเป็นลูกเขา
ลูกชาย
ลูกหนี้
โอ้โหพี่
ถามตบแน่เลย
ขอได้ช้าฝ่าบาทในระหว่างการทางไปตามหาพานทองแต่เจอผู้หญิงสวยคนนี้ไล่ปั้มกระหม่อมฉันมาสวยหยาดฟ้ามาดีอย่างกับนางฟ้าเลยแต่จู่โจมกระหม่อม
เจอเหรอ เขาสวยแล้วจะไปหนีเขาทำไมล่ะเขาอาจจะมีธุระสำคัญก็ได้
กระหม่อมไม่ชอบ
หรือว่าเขาอาจจะรู้จักเขาสามร้อยยอดก็ได้นะ
ให้ลองถามเขาดูฝ่าบาท
คุยเลย
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
ใช่คุณไหมครับที่รถระเบิดหน้า
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะอันนั้นพี่เต๋าค่ะ
ครับถ้างั้นรบกวนคุณหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
อย่ามาจับเราเลยค่ะเราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
คุณเอาหมาพุดเดิ้ลไปไว้บนหัวทำไม
ไม่ใช่ค่ะผมค่ะ ผู้ชายคนนี้ปากกล้าจริงเราชอบนะ แต่เราจะแอบดูเขาทุกคนเงียบๆนะ ชื่อว่าเสียงดังนะทุกคนนะ ทุกคนเลยค่ะ
หมายไม่เข้าข้างเลย
เร็ว หนึ่งสองสามกลั้นหายใจฮึ
เอาอีเดี๋ยวก็ตายทั้งคอหรอกเฮ้ย
โอ้โหนี่ยังหล่ออยู่เนี่ย นี่ พี่ยังหล่อเลยอ่ะ
อีโด
ดูสีฟ้า ดูสีฟ้า
โย
มา
เมื่อกี้มึงคุยกับใครอ่ะ
คุยกับน้องสาวอยู่
อะไรนะ
น้องสาว
คุยกับน้องสาว
ใช่
น้องสาวชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อว่าน้อง แหนมเนือง
น้องสาวชื่อเหนือ
อะไร เขาไม่ได้คุยกับเองหรอกเองไม่ต้องไปยุ่งกับแหนมเนืองเขา
มึงทำอะไรอ่ะ
คุยกับน้องชายครับ
เอามีน้องด้วยเหรอ
มีฮะ
น้องชื่ออะไร
ไส้อั่ว
ไปอยู่คู่อีแหนมเนือง
สมุนไพรด้วย
แล้วไม่กินไม่หมดเหลือไว้เลย
อันนี้ยังไม่ได้ย่างคุณนะ
ตายเลย
หันหน้ามาคุยกันหน่อยครับคุณจะได้พอดีว่าผมมีธุระอยากจะปรึกษาคุณอยู่
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะหันหน้าไปให้ดู ไว้
ไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
ไปเลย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 ไป
ไม่อยู่หรอกค่ะ
ไปเลยกูก็ไม่ได้อยู่
อะไร
ทำไมกูต้องอยู่กับมึงไอ้เจ๊เกลียว
อะไรวะเจ๊เลี้ยว
ไม่รู้กูไม่ใช่คนจีน
ไอ้เจ๊เกลียวใส่กางเกงตัวเดียวทุกวัน เข็นไหมด้วย
มันหมายความว่าไง
เข็นไหมแปลว่า อ๋อไม่มีใครรู้
แต่ว่าไม่ใช่กางเกงตัวใหม่
ไม่ใช่กางเกงตัวใหม่
นะคะ
มันก็เลยส่งกลิ่นนิดนึง
มองโลกในแง่ดี
โอเค อีกแล้ว
จะเป็นลม
ขอบคุณรางวัลด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
หันหน้ามาคุยกันเลยนะครับคุณ
อะไร ปลุกตัวเอง
เริ่มมาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
ไอ้หนูบอกไปดิทำไมมาช้าบอกเขาด้วยลูก
เฮ้ยเฮ้ยอ้วนก่อนอื่นนะกูถามจริงเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
ถามจริงๆเลยมึงตอบกูด้วยนะ มึงได้ค่าตัวเท่าไหร่วะ อีกฉากมึงเลิกแล้วเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ย
เอามากินออกแล้ว เจ้ารับรองด้วยเดี๋ยว
โอ๊ย ไม่เกี่ยวกัน
เจ้า เอาไหนกิน นะ วันแล้วก็ ฮัลโหลฮัลโหล สอง แล้วก็ สามไม่ต้องหนีล่ะโอ้โหเป็นใครเนี่ย โอ้โห
เออ ได้
ประบาทหนีไปประบาทหนีไปนู่น
หนีแล้ว
เอาใช่ไหม เอาใช่ไหม โอ้
ไม่เข้าหรอกของน้อย อยู่นี่แหละ
เดี๋ยว คุณไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยกันหรือมั้ง จะวิ่งอะไรนี่ก็หิ้วหิ้วกัน
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องวิ่งเยอะนะพักผ่อนบ้างเดี๋ยวมึงเหนื่อย มึงรู้ไหมเนี่ย
วิ่งเยอะเดี๋ยวหม้อน้ำแตก
ไปทำยังไงนะมอน้ำแตก
เธอเป็นใคร
เป็นเนื้อคู่
เนื้อคู่ฉัน
ใช่
แล้วมาวิ่งไล่ฉันเนี่ย
เอาก็เนื้อคู่ก็แต่งงานดิ
เดี๋ยวก่อนพูดดีๆอยู่ดีๆเธอมาบอกเป็นเนื้อคู่ฉันฉันจะเชื่อเธอได้ยังไง
เอา
แต่เธอเล่าประวัติเธอซิเธอเป็นใครมาจากไหน
เรามีชื่อว่าดำรงฉันน่ะอยู่ที่ใต้บาดาล ฉันตกลงไปในทะเล ฉันพูดจริงๆนะ
ไม่น่ารอดกลับมาได้เลย
แต่ฉันรอดไง
เพราะว่า
ฉันบุญเยอะ แล้วพญานาคราชก็มาช่วยเหลือฉัน
พญานาคมาช่วยไว้
พญาใช่
เออ
แล้วเขาอะก็บอกว่านี่ดำดงจะพูดอะไรให้ฟังนะไปแต่งตัวใหม่ปะแล้วก็ขึ้นไปตามหาเนื้อคู่นะ
เออ
แล้วเราก็ มาแบบว่า มาเจอผู้ชายคนไหนถ้าผู้ชายคนไหนโดนตัวเราไม่คันคนนั้นคือเนื้อคู่
จริงอ่ะ
นี่นะ ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินไหมครับ
เออ นายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ สายฮะ
ชื่อสาย ชื่อน้องสายทานเหรอ
มาสายเนี่ยแหละ
แล้วเราล่ะ
เรารับรางวัล
ได้
ได้ข่าววินมอเตอร์ไซค์แล้วเพื่อน
ฟังที่เล่ามาเนี่ย มันไม่น่าเชื่อเลยแต่มันก็เกิดขึ้นได้ดูพระพี่นางกัญญาจะกลับไปได้เป็นม้าขาวเลย
ใช่แต่ว่า
ถ้างั้น
ฝ่าบาทเนี่ยโดนตัวแล้วไม่ทันน่ะ
ก็นั่นน่ะสิถ้างั้นหลอกใช้เลยให้ไปหาพานทองจะได้รีบช่วยพระพี่นางกัญญา
หลอกใช้ อันนี้ดีเลยฝ่าบาท
นี่ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าสิ่งที่เธอเล่ามามันจริงหรือว่าไม่จริงแต่ว่าฉันน่ะอยากจะรู้ว่าเธอรู้จักเขา300 ยอดหรือเปล่า
รู้จักดีเลย
ถ้างั้นเธออยากแต่งงานกับฉันใช่ไหม
ใช่
ฉันให้สัญญากับเธอเลยนะตรงนี้เลยทุกคนเป็นพยานถ้าเธอไปหาพานทองมาให้ฉันได้พานทองที่เขา300 ยอดฉันจะยอมแต่งงานกับเธอทันทีเลย
เขียนสัญญาก่อนที่พี่พูดเมื่อกี้
สัญญาอะไรไม่ต้องเขียนหรอก
ไม่
เขียนเหรอ
ไม่เขียน ถ้าไม่เขียนน่ะ
ไม่ไป ไม่ไปไม่ไป
ตอนนี้ก็ฝ่าบาทตอนนี้มันลองมาแล้วมันไม่ยอมเราเพราะฉะนั้นก็เลยมันต้องยอมเขียนสัญญาถ้าไม่เขียนก็ไม่ยอมไปหลังจากที่มันได้ผ่านทองมาแล้วมันลดละสัญญาหายจากการไปบ้านหลังจากนั้นฝ่าบาทก็ชี้สัญญาไปที่
ไหนว่ามาอีกเที่ยวสิ
โอ้ยจำไม่ได้แล้ว พูดก็ไม่ฟัง
เดี๋ยวพระบาทเราเล่นกันมาตั้งแต่
ฮะ
เที่ยงกว่าๆเนี่ยจนใกล้จะเลิกแล้ว
ใช่
และเพิ่งมาเขาเป็นใครเดินรับรางวัลอย่างเดียวเลย ไม่เล่นอะไรเลย
เอาคนมารอหนูอยู่
เออ
รถเขาเสียรถเขาเสีย
เออเขียนเลยเขียนเลย
เขียนเลย
เขียนเขียนเขียน
เขียนที่
เขียนดิ
ไอเปียกเขียนเลย ข้าพเจ้าศรสิงห์ ได้ใช้ให้ดำดงไปหาพานทองที่เขา300 ยอด ภายใน3 วันถ้าหากว่าหามาได้เราศรสิงห์จะยอมแต่งงานทันที ลงนามศรสิงห์
อ่ะไป
สัญญาแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
ตบกูเรื่องอะไร
กูประทับตา
รีบไปนะรีบมานะ
รู้แล้ว
ถ้าหามาได้ฉันจะแต่งงานกับเธอเลย
ไม่ต้องพูดเขียนไปเลยไม่ต้องพูด
เอาลูกรับรางวัลด้านนี้ด้วยมาตรงนี้เลย